แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้ลูก อยากให้เขามุ่งมั่นทำต่อไปโดยไม่กลัวล้มเหลว ควรทำยังไงอะคะ เอวามีเคล็ดลับมาบอกค่ะ คำนี้ทรงพลังมากๆนะคะ นั่นก็คือยัง แทนที่เขาจะเชื่อว่าตนเองนั้นน่ะทำไม่ได้ คุณช่วยเปลี่ยนความเชื่อเขาใหม่ โดยการพูดว่า ใช่ลูก หนูยังทำไม่ได้ คำเล็กๆคำนี้คำเดียวเนี่ยจะทำให้ลูกเข้าใจได้ทันทีว่าเขากำลังอยู่ในเส้นทาง เขากำลังฝึกฝนอยู่ เมื่อเขาฝึกฝนไม่ช้าก็เร็ว เขาจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ และเอวาอยากให้คุณน่ะนำคำนี้ไปใช้สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ ที่เป็นเรื่องที่ยากๆ ที่คุณยังทำไม่ได้ในตอนนี้ มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณไม่สามารถทำได้ เพราะว่าตอนนี้มันมีทักษะมากมายที่เราต้องเรียนรู้ใหม่ใช่ไหมคะ เราอยู่ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทักษะมากมายหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ใหม่ค่ะ ให้คุณใส่คำนี้เข้าไปค่ะ คำว่ายังค่ะ ใช่ ฉันยังทำไม่ได้ ฉันกำลังฝึกฝนอยู่ ฉันกำลังอยู่ในเส้นทางของการฝึกฝนอยู่ ไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะทำได้อย่างแน่นอน และต่อไปนี้เอวาจะอธิบายรายละเอียดคู่มือเล่มนี้ค่ะ ใครที่กำลังสนใจและอยากรู้ว่าเล่มม่วงเล่มนี้จะช่วยให้คุณรู้วิธีนำทางลูกให้สำเร็จบนพื้นฐานของความสุขสุดๆได้ยังไง เอวาจะเล่าให้ฟังค่ะคุณจะได้รู้หลักสำคัญที่สุดของการดึงศักยภาพลูกออกมา แค่เรื่องนี้เนี่ยพ่อแม่ส่วนใหญ่มากกว่า 95% ยังไม่รู้และเข้าใจผิด รู้ไหมคะว่าความทรมานใจอย่างหนึ่งของลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูกวัยรุ่นนะคะ ก็คือการที่เขารู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่เคยดีพอในสายตาพ่อแม่ เอวาเล่าเรื่องของเดวิดที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าหินทุกก้อนมีประติมากรรมซ่อนอยู่ และหน้าที่ของศิลปินคือค้นให้พบผลงานชิ้นโบแดง ซึ่งก็คือหน้าที่ของพ่อแม่อย่างเรานั่นเองค่ะ คุณจะได้รู้คำถามอันตรายที่ผู้ใหญ่มักใช้ถามเด็กๆ แต่คำตอบที่ได้จะไม่ช่วยให้ลูกค้นพบความเก่งของตัวเอง ในบทนี้มาพร้อมกับ 2 คำถามที่ดีกว่า ซึ่งคุณสามารถนำไปใช้ถามลูกได้ แม้ว่าตอนนี้เขาจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วก็ตาม คุณจะได้รู้วิธีสอนลูกตั้งเป้าหมายให้ได้ทุกอย่างทุกด้านของชีวิต รวมถึงวิธีสร้างแรงขับชั้นดีที่จะทลายทุกข้อจำกัดในการทำความฝันให้เป็นความจริง คุณจะได้รู้ทัศนคติสำคัญแห่งยุคที่กำลังได้รับการกล่าวถึง นั่นก็คือ growth mindset ในเรื่องนี้ ดร. Carol Dweck ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาคนดังของโลก ท่านได้อุทิศเวลาค้นคว้าวิจัยยาวนานกว่า 30 ปี จนได้วิธีปลูกฝัง growth mindset ตั้งแต่ลูกยังเล็กสู่ชีวิตไร้ขีดจำกัดที่เหนือกว่าในทุกมิติ แค่คุณเข้าใจเรื่องนี้แล้วปลูกฝังลูกเป็น ลูกของคุณจะมีแต้มต่อมหาศาลมากกว่าคนทั่วไป ที่ยังไม่รู้ค่ะ และที่เอวาเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเพียงเนื้อหาบางส่วนเท่านั้นค่ะ ยังมีวิธีอื่นๆอีกมากมาย ที่รวบรวมไว้รอให้คุณมาค้นพบด้วยตัวเอง ในคู่มือเล่มนี้ คุณรู้ไหมคะ ว่าอะไรคือสองสิ่งที่จะไม่หวนคืนกลับมา สองสิ่งนั้นก็คือ สายน้ำและเวลาค่ะ ความเสียดายที่พ่อแม่ต่างพูดตรงกัน นั่นก็คือไม่ได้สอนในสิ่งที่ควรสอน ในเวลาที่ลูกยังอยากให้สอน แล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าควรจะสอนอะไรล่ะ ควรจะนำทางลูกยังไง ไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูก เอวารวบรวมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อยู่ในคู่มือเล่มนี้ค่ะสำหรับท่านที่ชอบฟังมีแบบ Audio Book เอวาอ่านให้ฟังด้วยค่ะ ความยาวกว่า 3 ชั่วโมงเต็ม ฟังจาก Facebook กลุ่มปิดได้ในมือถือแบบนี้ค่ะ ทบทวนได้ตลอดชีวิตไม่มีจำกัดเวลา ใจเป็นเจ้าของแคปหน้าจอนี้แล้วทักมาที่ Line @krueva หรือทัก inbox ของเพจนี้มาก็ได้ค่ะ พิมพ์บอกทีมงานว่าเล่มม่วง รู้ก่อนทำก่อนได้เปรียบกว่า เพราะอนาคตกำลังมา